อีพีที่สี่บทสวดที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดสวดสามรอบรอบที่หนึ่งบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปนโนสุขโตโลกวิทวนุตตาโรภูริสธรรมสาราติสัตตาเทวมนุสานังพุทโภคกวาติสวากโตภะคะวตาธรรมโม สันทีติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนัยโกปัจจัตตังเวทิตะโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยายะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกาสังโฆสามีจิปติปันโนภะคะวะโตสาวกาสังโฆญาติทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสับุคขาเอสาภะคะวะโตสาวกาสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไยโยอันชาลีกะรันโยอนุตตรังบุญญาเีตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปะโตนจามหาราชาตะวังมังโปสัตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสะโกปพพะชังรัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สารีปุตตังพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมะนีจินดาปียังจัทนางสัพเพชนาพหงุชนาปียังมาะม สัก,กตาวาพุทธัตนังโอสถังอุตมังวรังหีตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปตตวาสัพเพทุขาวูปสเมตุเตสัคกกกกตาวาธรรมัตนังโอสถทังอุตมังวรังปริราหูปสม מ นังธรรมเตเชนาโสทินาน นัส,สันตุบาตตะสัสเพพยาวูปะเมนตุเตสกตวัสังคารตนางโอสะทังอุตมังวารังอาหุในยังปาหูในยังสังฆเตเชนะโสทินานัส,สันตุบาตตะวาัสาเพโรกาวูปะเมนตุเตบทส,สวดที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดที่สอง อิติปิโสภะคะวะระหังสม,มาสม,มุทโวิชาจารณะสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมสารติสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวาตาธรรมโมสันทิติโก อากาศิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินโูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกรังโคสามีจิปติปันโนภะคะวะโตาสาวกรังโคญาติทางจัตตาริปุริสายุคานิัตถุริสาวาบุคลาเอสภะคะวะโตาสาวกรังโคอาหุไนโยปาหุไนโยทักกิไนโยอันชาลีการนิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกาัสตาิจินดามณีปียงมันตังยะสังถะ ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวโอรหังปะโปตันจะมหาราชาตวังมังโปสัตุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปสเสธิกินจิเทโวเยสกโกปะพชังทัสมิงกินเนวะ ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนะนาเยมะนีจินดาปิยังจัทนางสัเเชนะปะงูชนะปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรรตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษานังพุทธเตเชนาโสททินานาสันดุปาตวาสัพเพทุขาวูปสเมตุเตสักกตวาธรรมรตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหุปะสมนมังธรรมเตชนโสททินา นัสันตุบาตาวะสพเพพยาวูปะเมมตุเตสักกตาวาสังฆาตนางโอสถทังอุตมังวรังอาหุในยังปาหูในยังสังฆเตเชนสโตทินาน,ะนะสันาาาส,าสันตุบาตวะสพเพโรคาวูปะเมมตุเตบทโสดที่7ถึง11รอบที่สาม อิติปิโสภะกวารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาราสัมปโนสุขตโลกวิทูอนุตตโรภูริสาธธรมสารติสัตตาเทวมนุสานังพุทโภคกวาติสวากาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกอุปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะควะโต สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถุริสับุคลาเฮสาวกภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักกินายโยอัญชาลีการณียโย อนุตารังบุญญาเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปภพตันจะมหาราชาตวังมังโปสัตตุโนทีปังการิเทวสุปเสธิกินจีเย เทโวเยสโกปาพระชังทศมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสารีปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมะนีจินดาปียังจัทนังสับเพชนาปะหูชนาปียังมา,มา สักตวาพุทธัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสธินานสั้นตุปัตตวาสัพเพทุขาวูปสเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปสมมานังธรรมเตเชนะโสธินา นัสสันตุบาทาวาสัสเพภยาวูปสเมนตุเสะะตสกตวาสังฆราตานางโอสถังอุตมังวรังอาหุไนยังปาหุไนยังสังฆเตเชนะสโสทินานัสสันตุบาทาวาสัสเพโรคาวูปสเมนตุเต